จังหวัดหนองคาย ประชุมสมาคมเทศบาลเมืองหนองคาย เทศบาลเมืองหนองคาย จัดการประชุมเทศบาลเมืองหนองคาย ระดับเมือง เพื่อจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2548 วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ที่ห้องประชุมโรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายอุรุยศ เอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองหนองคาย และประชาคมท้องถิ่น ได้ร่วมกันประชุมประชาคมเทศบาลเมืองหนองคาย การประชุมประชาคมเทศบาลเมืองหนองคายในครั้งนี้ เป็นการดำเนินการประชุมในระดับเมือง เพื่อจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 ฉบับทบทวน เพิ่มเติมครั้งที่ 10 แผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติมครั้งที่ 1 และแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เปลี่ยนแปลงครั้งที่ 1 ของเทศบาลเมืองหนองคาย ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2561 ข้อ 20 วงเล็บ 2 และข้อ 22/2 โดยผู้ร่วมประชุมประชาคมได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบ และแสดงความคิดเห็นในการจัดทำแผนดังกล่าว ชุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน